วันนี้เราเป็นตัวแทนของชาวบ้านโพนทรายแล้วก็บางทรายใหญ่มายื่นหนังสือให้กับท่านสุเทียนทองสม ดำเนินการเกี่ยวกับการเวนคืน ซึ่ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยงวดแรกเนี่ยเราได้ทำการรับไปแล้ว แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทางกรมทางหลวงบอกว่าให้เราโอนที่ดินกรรมสิทธิ์ให้กรมทางหลวงและจะจ่ายเงินให้เรา ซึ่งเราได้โอนเงินเอ่อโอนที่ไปแล้วเรียบร้อยแล้ว แต่ทีเนี้ย มันเป็นเวลาเนิ่นนานมากที่เราอ่ะยังไม่ได้รับเงิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เงินอุทธรณ์และตกสำรวจ วันนี้เราก็เลยมามอบหนังสือ เอกสารของชาวบ้านให้ท่านสุเทียนทองสมช่วยดำเนินการอย่างเร่งด่วน ชาวบ้านเดือดร้อนมาก
มันมันขาดแต่ มันออกตามนสสามนะ มันเพราะมันออกมาตามนสสามเพื่อที่ดินมันก็เล็กน้อยเท่านี้ถือว่าเล็กน้อย แต่ถ้าโฉนดที่ดินตัวไหนที่มีการ ปักปักหมุดปักเสาน่าจะเป็นออกตอนออกตามนสสามเขาไม่ได้มาลงเสาครับมันลงเสา มันจะมันจะไม่เท่าเดิมมันจะไม่เท่าเดิมมันมันจะไม่เท่าตามที่เขาลง
แต่ห้าหมื่นไปสมัยสี่สิบปีมาแล้วจะทำยังไง เจ้าเดียวกันนี่แหละ
เนี่ยเราครอบครองอยู่
ไม่ต้องให้ยาย
อ้าวมาไม่มานั่งพี่ก็เอาโฉนดไปหาผมครับโฉนดเนาะ
เป็นโฉนดค่ะ
ครับครับ
ดินแปลงเดียวกันนี่แหละค่ะ
ครับ
มันมีเจ้า
ยื่นศาล ศาลได้ได้ได้สิทธิ์ได้กำหนดสิทธิ์ในการครอบครองปรปักษ์
นี่ที่ที่ของของยายยายเขาทำมาเป็นสิบปี
ครับ
เขามากวน
การเป็นเจ้าของเป็นเวลาไม่น้อยกว่าเจ็ดปีเราจะได้โดยการครอบครอง
ยายทำมาแปดสิบปีแล้วตรงที่มากวนกันนี่แหละเพราะว่า แต่แม่นะแม่ยกให้เขา
ตามที่พวกเราเดือดร้อนตามที่พวกเราต้องการ เพราะมันเนิ่นนานมาเป็นระยะเวลาพอสมควรแล้ว